ในที่สุดข้อมูลของ patch อัปเดต สองจุดสาม ภายในเกม Genshin Impact ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่ข้อมูลหลุด หรือสิ่งที่เราๆเนี่ยเรียกกันว่า leak แต่อย่างใดนะ เพราะว่าทางมิโฮโยนั้นก็เพิ่งได้มีการไลฟ์อัปเดตกิจกรรม และเนื้อหาต่างๆให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยได้รู้ครับ ซึ่งต้องขอบอกเลยนะครับว่าการอัปเดตในครั้งนี้นั้นเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเข้ามาของเนื้อเรื่อง Albedo ที่ทางตัวเกมนั้นยังคงเล่าค้างเอาไว้ใน patch ของ Dragonspine นั่นเองครับ อีกทั้งยังมีเรื่องราวของผู้กล้าตระกูลอาราทากิอย่างอาราทากิอิโตะเข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่งตระกูลอาราทากินะครับก็เป็นเพียงตระกูลเดียวที่อยู่ในบทเพลงกล่อมเด็กแห่งอินาซึมะนะครับที่ตระกูลนี้ยังไม่ได้ปล่อยเนื้อเรื่องออกมานะซึ่งการปล่อยอัปเดต patch ออกมาแต่ละครั้งของเกม Genshin Impact นั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังคง top form อยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับบริษัทมิโฮโยเพราะว่าพวกเขานั้นก็ยังคงสามารถทำให้เหล่าผู้เล่นนั้นรู้สึกตื่นเต้นและรอคอย patch กันได้อีกเช่นเคย ซึ่งในวิดีโอนี้นั้นเนี่ยผม Channel Sketcho จะมาวิเคราะห์เบาะแสต่างๆ ที่เราได้รับจาก พี วี สองจุดสาม ในแบบฉบับของผมนั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันเนี่ยผมขอแนะนำ CozerShop รับประกันเลยนะครับว่าไม่ refund ชัวร์ๆโดยตัวของผมเองนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกอยู่ ผมก็ขอแนะนำ CozerShop นะครับโอเค เมื่อขายของเสร็จแล้วเราก็ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ซึ่งข้อมูลแรกที่เราจะได้เห็นใน พี วี นั้นก็คือการพูดถึงเรื่องราวของพลังผ่านทางมุมมองของตัวโกโร่แม่ทัพแห่งกองกำลังซังโกโนมิยะ โดยใน พี วี นะครับดูเหมือนว่าโกโร่เนี่ยเขาจะมาพบเข้ากับบอสตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Golden Wolf Lord โดยทางตัวเกมนะครับได้อธิบายว่า monster ตัวนี้เนี่ยจะกลายเป็นบอสประจำของเกาะซูรุมิและยังดูเหมือนว่าตัวของมันนั้นจะเป็นราชาของเหล่า Rifthound โดยหากใครยังพอจำเนื้อเรื่องของเกาะซูรุมิได้นะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าจะมีตัวละครอย่างน้องรูนั้นเคยพูดและให้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าพวก Rifthound ว่าในสมัยก่อนนั้นบนเกาะแห่งนี้ไม่มีฮิริชูและไม่มีเจ้าหมาพวกนี้อยู่ แต่เมื่อไม่นานมานี้นั่นเองครับพวกมันทั้งหมดนั้นนะกลับมาปรากฏขึ้นที่เกาะซูรุมิอีกทั้งเหล่า Rifthound นะครับตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยพวกมันก็ไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นที่เกาะซูรุมิแต่เพียงที่เดียวตามคำอธิบายเนื้อหาภายในเกมของเหล่า Rifthound นั้นพวกมันก็เป็นฝูงหมาป่าที่ไปปรากฏตัวอยู่ที่มอนสเตดบริเวณวูฟแบนดอมซึ่งศัตรูหรือหมาป่าที่เคยก่อความวุ่นวายบริเวณหมู่บ้านสปริงเวลใน quest ระดับตำนานของเลเซอร์ก็คือเจ้าหมาป่า Rifthound พวกนี้นั่นเองครับทางตัวเกมนั้นยังอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับว่า Golden Wolf Lord นั้นมันได้เดินทางมาจากโลกแห่งความมืดกรงเล็บที่ซ่อนอยู่ของมันนั้นสามารถฉีกกระชาก space กันได้เลยทีเดียวนะซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าเนื้อเรื่องของเจ้าหัวหน้าราชาหมาป่าตนนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรหรือแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเดินทางมาจากที่ไหนกันแน่หรือจุดมุ่งหมายของมันที่แท้จริงมันต้องการอะไรที่เกาะซูรุมิก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นั่นเองนะครับข้อมูลที่สองนั้นเป็นเรื่องราวของตำนานผู้กล้าแห่งตระกูลอาราทากิแห่งอินาซึมะอย่างอาราทากิอิโตะของเรานั่นเองครับโดยจากเรื่องราวที่ได้เผยออกมาใน พี วี นั้นเนี่ยตัวของอาราทากิอิโตะครับกำลังถูกไล่ล่าโดยสำนักเทนริวยูจากคำพูดของตัวละครบางตัวใน พี วี นะครับได้พูดถึงเรื่องราวของโอนิหรือเผ่าพันธุ์ยักษ์ว่าหากเผ่าพันธุ์โอนิทำเรื่องราวแย่ๆอีกการเสียสละทั้งหมดที่ผ่านมานั้นก็จะสูญเปล่าดังนั้นผมจึงคิดว่า ตัวของอาราทากิอิโตะนั้นเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนผิดในเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะแต่มันกลับเป็นโอนิอีกตัวที่โผล่มาในตอนสุดท้ายและดูเหมือนว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยอิโตะก็เป็นคนที่กำลังตามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนี้อยู่นั่นเองครับซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้ผมก็เชื่อว่าผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยก็น่าจะได้รับรู้ข้อมูลของตระกูลผู้กล้าคนสุดท้ายที่ยังไม่เปิดเผยออกมานะครับจากทั้งหมดสี่คนนะเนาะซึ่งชื่อของพวกเขานั้นได้ถูกกล่าวขานเอาไว้ในบทเพลงกล่อมเด็กของอินาซึมะได้แก่ประตูใหญ่อาราทากิอิวาคุระผู้สำเร็จวิชาอสรพิษคิเทอินทากามิเนะผู้เฉือนเมฆหมอกซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับบทเพลงกล่อมเด็กนี้เนี่ยมีเพียงเรื่องราวของอาราทากิคนเดียวเท่านั้นที่ยังไม่เปิดเผยออกมาดังนั้นการมาของอาราทากิอิโตะครั้งนี้นั้นก็จะเข้ามาอธิบายในตรงส่วนที่ขาดหายไปของประวัติศาสตร์ในอินาซึมะนั่นเองครับข้อมูลที่สามนั้นจะเป็นเรื่องราวของปริศนาที่อัลเบโดนั้นเขาได้ปกปิดเอาไว้และดูเหมือนว่าเรื่องราวที่เรากำลังจะได้รับรู้นั้นเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องหลังจากที่เราได้ให้ความช่วยเหลืออัลเบโดในครั้งที่แล้วครับซึ่งใน พี วี นั้นเนี่ยได้ให้ข้อมูลกับเราว่าตัวของอัลเบโดนั้นถูกขโมยงานวิจัยของเขาไปอีกทั้งนะภูเขาดราก้อนสปายในตอนนี้นั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีเรื่องราวอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นและที่เป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือตัวของนักเดินทางอย่างเรานั้นเนี่ยกลับต้องเข้าต่อสู้กับอัลเบโดนั่นเองครับซึ่ง dialogue คำพูดของยูล่าก็พูดขึ้นมาประมาณว่า อัลเบโดนายคิดจะทำอะไร ตรงจุดจุดนี้นะครับเราก็คงไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าอัลเบโดนั้นน่าจะมีแผนการบางอย่างที่อาจส่งผลกระทบทำให้เกิดการต่อสู้ครั้งนี้ขึ้นในที่สุด สำหรับตัวละครอย่างอัลเบโดนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะสงสัยกันนะครับว่าทำไมเขานั้นถึงได้เข้ามาต่อสู้กับนักเดินทางอย่างเราโดยส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็จะทำการวิเคราะห์ในแบบฉบับของ Sketcho ให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วกันนะครับจากความคิดเห็นของผมนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในช่วงแรกที่เราได้พบเจอกับอัลเบโดตัวเรากับอัลเบโดนั้นได้กลายเป็นเหมือนเพื่อนกันเนื่องจากเราเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลืออัลเบโดในงานวิจัยของเขาครับซึ่งในระหว่างงานวิจัยนั้นตัวของอัลเบโดก็มักจะมีคำพูดบางอย่างที่ค่อนข้างสื่อเป็นนัยว่าตัวของเขากับตัวของเราหรือเอเธอร์เนี่ยครับเป็นวัสดุที่ไม่รู้อนาคตเหมือนกันและเขาก็ยังพูดกับตัวเองอยู่นะครับว่าถ้าหากวันหนึ่งเนี่ยตัวของเขาสูญเสียการควบคุมไปและต้องการทำลายมอนสเตอร์หรือต้องการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแล้วก็นักเดินทางอย่างเราเนี่ยจะช่วยหยุดเขาได้ไหมคำพูดตรงส่วนนี้นะครับเป็นคำพูดที่เขาคุยกับตัวเองเนาะซึ่ง dialogue คำพูดแบบนี้ของอัลเบโดนั่นแหละครับที่มันค่อนข้างมีอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลอย่างมากซึ่งตัวตนอย่างอาคอนแห่งลมเวนติเนี่ยก็ได้มีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้เล็กน้อยนะครับว่าดินดำกับชอล์กขาวจักรวาลกับผืนโลกมันเป็นเหตุผลเดียวกับที่ดินบริสุทธิ์ได้ให้กำเนิดชีวิตมนุษย์ขึ้นมาลักษณะเด่นชัดมากจนยากที่จะมองข้ามได้พลังโบราณแบบนี้อันตรายมากหากเกิดสูญเสียการควบคุมขณะที่อยู่ในเมืองแล้วก็จากจุดนี้นะครับเราจะเห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าแม้แต่ในมุมมองของอาคอนเองก็ตามเนี่ยเขาก็มองว่าตัวตนของอาเบโดนะเป็นตัวตนที่อันตรายอย่างมากหากเขานั้นสูญเสียการควบคุมไปนั่นเองครับแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นครับตัวเราที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ได้ช่วยตัวอาเบโดเนี่ยในการชำระล้างพลังงานด้านลบที่อยู่ในดาบ Fettering Desire และเขาก็ได้ดึงพลังงานเหล่านั้นออกมาจากดาบและเก็บมันเอาไว้กับตัวเอง หลังจากที่งานวิจัยของเขาเนี่ยสำเร็จลงไปแล้ว ตัวของเราเนี่ยครับก็ได้จากมา ในขณะนั้นเองตัวอัลเบโดก็ได้พูดกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาว่า พลังชีวิตของมังกรที่ประสานเข้ากับฉัน ไม่ใช่เพราะว่ามันคือมังกร แต่มันเป็นเพราะฉันเอง อาจารย์ไรดอเดอร์นี่ก็คือมังกรยักษ์ดูลินที่คุณสร้างขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ การที่ฉันได้มาพบกับมันนั้นเป็นเรื่องที่ดีจริง ๆ แล้วอย่างนั้นเหรอ จากคำพูดนี้ของอัลเบโดครับเราก็จะรู้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามังกรดูลินที่เคยก่อหายนะครั้งใหญ่ให้กับเมืองมอนสแตดเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนนั้นน่ะมันเกิดขึ้นมาจากฝีมือการสร้างสรรค์ของอาจารย์อัลเบโด และหากเราย้อนกลับไปดูประวัติของอัลเบโดแล้วเราก็เราก็จะพบนะครับว่าอัลเบโดนั้นเขาไม่มีความทรงจำใดๆเลยเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเขาเอง ตัวของอัลเบโดนั้นตั้งแต่จำความได้ เขาก็ได้ผจญภัยอยู่ใน dungeon กับอาจารย์ของเขา อีกทั้งตัวเขานะครับยังได้เรียนศาสตร์แห่งดินดำหรือการเล่นแร่แปรธาตุคีเมียจากอาจารย์ของเขานั่นเองครับ ในวันหนึ่งตัวของอัลเบโดและอาจารย์ได้พบเจอเข้ากับ artifact ชิ้นหนึ่งนามว่า Heart of Nebiros โดย artifact ชิ้นนี้เนี่ยพวกเขาพบเจอมันที่ส่วนลึกของโลก ตั้งแต่วันนั้นอาจารย์ของอัลเบโดก็ได้จากตัวของเขาไป ทิ้งไว้แต่เพียงจดหมายหนึ่งฉบับ ใจความในจดหมายนั้นบอกให้เขาเดินทางไปที่เมืองมอนสแตดเพื่อไปหาเพื่อนเก่าของอาจารย์ที่มีนามว่าอลิสและอาจารย์ของอัลเบโดนั้นยังมอบฉายา Christ Prince หรือองค์ชายช็อกขาวให้แก่อัลเบโดนั่นเองครับ เนื่องจากตัวของเขานั้นสามารถสำเร็จวิชาการเล่นแร่แปรธาตุได้แล้วนั่นเอง ภายในจดหมายนั้นเนี่ยยังมีการเขียนถึงบทเรียนสุดท้ายที่ตัวอัลเบโดต้องทำให้สำเร็จบทเรียนสุดท้าย จงแสดงความจริงและความหมายของโลกใบนี้ให้ฉันดูซะ อีกทั้งในจดหมายนั้นเนี่ยยังเขียนสิ่งที่เรียกว่าบันทึกลับแห่งพิธีกรรมมันยิ่งใหญ่ที่อาจารย์ของอัลเบโดนั้นเนี่ยได้เก็บเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ หากเรานำข้อมูลต่างๆที่ได้มาประกอบรวมกันเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับที่อัลเบโดนั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาจากฝีมือของอาจารย์ไรดอเตอร์ซึ่งสิ่งที่เป็นเบาะแสในการยืนยันตรงส่วนนี้ได้อีกเสียงหนึงก็คือเบาะแสจากเหล่าหมาป่าริฟฮาวโดยไอ้เจ้าพวกหมาป่านี้นะครับจะมีคำอธิบายของตัวละครว่าพวกมันนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากนักเล่นแร่แปรธาตุโก อีกทั้งไอเทมที่สามารถ drop ได้จากพวกมันนั้นเนี่ยยังมีคำอธิบายที่น่าสนใจไม่น้อยเลย Concealed Talon ให้คำอธิบายว่ากรงเล็บแหลมคมที่ทิ้งไว้โดย Riftwolf ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์บนโลก แต่เมื่อเทียบกับผลงานสุดล้ำค่าอย่างครีทาซิอัสแล้ว มันก็เป็นเพียงแค่ของธรรมดาเท่านั้น ตรงจุดนี้แหละครับที่น่าสนใจ เพราะครีทาซิอัสนั้นเนี่ยเป็นชื่อท้ายของกลุ่มดาวประจำตัวของอัลเบโดนั่นเองครับ โดยชื่อเต็มของกลุ่มดาวของอัลเบโดนั้นเนี่ยมีชื่อว่า Princeps Cretaceous ซึ่งหากสิ่งที่ผมคิดเป็นจริงแล้วแล้วก็อัลเบโดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เกิดมาจากวิชาการเล่นแร่แปรธาตุจากประเทศแคนเรีย หรือก็คืออัลเบโดนั้นเกิดขึ้นมาจากฝีมือของอาจารย์ตัวเองนั่นเองครับ อีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างน่าสนใจเกี่ยวกับอาจารย์ของอัลเบโดนั้นจะถูกบอกเอาไว้ในไอเทมที่ drop ได้จากเหล่า Rifthound นั่นเองครับ Concealed Unguis ชิ้นส่วนจากร่างกายของ Riftwolf แม้ว่ามันจะดูอัศจรรย์แต่เมื่อเทียบกับดูลินของฮุงมัสแล้วอัลฟิซอลก็ไม่มีค่าพอที่จะพูดถึง ตรงคำอธิบายส่วนนี้นะครับหากเรานำเอาคำพูดของอัลเบโด ที่ได้บอกว่าอาจารย์ของเขานั้นเป็นคนสร้างมังกรดูรินขึ้นมารวมกับข้อมูลตรงส่วนนี้แล้วเราก็บางทีอาจารย์ของอัลเบโดนั้นเนี่ยอาจถูกกล่าวขานในอีกชื่อหนึ่งว่าฮิวมัสก็อาจเป็นไปได้นั่นเองครับจากการตีความของผมนะครับผมคิดว่านักเล่นแร่แปรธาตุโกนั้นน่าจะเป็นชื่อกลุ่มนั่นเองครับเนื่องจากข้อมูลของหนังสือสายลมและป่าเขาได้กล่าวถึงนักเล่นแร่แปรธาตุโกว่าเหล่านักเล่นแร่แปรธาตุที่ถูกเรียกว่าทองคำผมจึงค่อนข้างคิดนะครับว่าพวกเขานั้นเป็นกลุ่มคนนั่นเองครับคล้ายๆกับอัศวินแห่งนันดีเลออนจีนที่สังกัดอยู่ในกองอัศวินฟาวเนียสโดยบางทีเนี่ยอาจารย์ไรท์ของอัลเบโดเนี่ยอาจมีฉายาว่าฮิวมัสและอยู่ในสังกัดของกลุ่มนักเล่นแร่แปรธาตุทองคำนั่นเองครับจากข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสามารถเดาได้แล้วนะครับว่าอาจารย์ของอัลเบโดนั้นค่อนข้างมีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศที่ล่มสลายไปแล้วอย่างแคนเรียอีกทั้งเธอเนี่ยยังเป็นผู้ที่สร้างมังกรดูลินขึ้นมาซึ่งจุดประสงค์ที่แท้จริงของเธอนั้นคืออะไรกันแน่ในตอนนี้เราก็ยังไม่อาจทราบได้ครับแต่จุดประสงค์ของอัลเบโดลูกศิษย์ของเธอในตอนนี้เราพอที่จะทำความเข้าใจได้ใน storyline ของอัลเบโดนั้นได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าตัวของเขานั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับเพื่อนๆในกองอัศวินฟาวนิอัสน้องคลีหรือคุณป้าอลิสและนักเดินทางอย่างเราเนี่ยให้ความสำคัญมากๆเลยครับเปรียบเสมือนพวกเราเป็นครอบครัวของเขาเลยก็ว่าได้แต่อย่างไรก็ตามครับอาจารย์ของเขาเนี่ยเป็นคนที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดดังนั้นครับผมจึงคิดว่าณเวลานี้นะสิ่งที่อัลเบโดให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือสิ่งที่อาจารย์ของเขาเนี่ยได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ในจดหมายนั่นเองครับบทเรียนสุดท้ายจงแสดงความจริงและความหมายของโลกนี้ให้ฉันดูซะดังนั้นครับวิธีการที่ตัวของอัลเบโดเนี่ยได้ใช้เพื่อที่จะพบกับจุดหมายที่อาจารย์เขาเนี่ยหวังไว้นั้นเนี่ยบางทีครับมันอาจจะไปขัดต่อหลักการบางอย่างที่มันควรจะเป็นหรือมันอาจไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นก็ได้นะซึ่งหากเพื่อนๆยังจำได้นะครับในตอนระหว่างที่เราเล่น quest อัลเบโดกับการทดลองของเขาเนี่ยตัวละครอย่างโรซาเรียครับเขาก็จะได้เข้ามาบอกเราว่าขอเตือนไว้อย่างนะคนจากต่างแดนอย่าเชื่ออัลเบโดมากเกินไปซึ่งดูเหมือนว่าตัวของโรซาเรียนะครับเขาจะคอยจับตาดูทุกการกระทำของอัลเบโดอยู่ห่างๆและเหมือนกับว่าเธอนั้นจะรู้เรื่องราวบางอย่างของเขานั่นเองครับอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับว่าถ้าเกิดอัลเบโดเนี่ยอยากที่จะทำตามคำสั่งสุดท้ายของอาจารย์ให้สำเร็จแล้วแล้วก็เขาก็น่าจะทำการทดลองต่างๆนานาเพื่อที่จะได้เห็นความจริงของโลกใบนี้นะครับซึ่งก็ไม่แน่ว่าการทดลองของเขาแต่ละครั้งนั้นเนี่ยมันจะไปส่งผลกระทบอะไรบ้างเราก็ไม่อาจทราบได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะรู้สึกไม่โอเคใช่ไหมล่ะครับถ้าหากถูกถล่มสถานที่วิจัยแถมงานที่ตนเองวิจัยเนี่ยกลับถูกขโมยไปอีกซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าแท้ที่จริงแล้วใครเป็นหัวขโมยของไอ้เจ้างานวิจัยเหล่านั้นไปและจะเอาไปทำอะไรกันแน่อีกทั้งมันก็ยังมีเรื่องราวซัดๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คืองานวิจัยที่ตัวเราเนี่ยช่วยอัลเบโดในครั้งที่แล้วเนี่ยอัลเบโดก็ไม่ได้บอกอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาจะเอางานวิจัยนั้นไปทำอะไรเนาะอีกทั้งครับยังมีปริศนาที่ค่อนข้างน่าสนใจไม่แพ้เรื่องราวอื่นๆเลยนั่นก็คือตัวของอัลเบโดนั้นสามารถใช้ธาตุน้ำแข็งออกมาได้ทั้งๆที่ตัวของเขานั้นเนี่ยมีเพียงแค่ vision ธาตุหินเท่านั้นครับซึ่งเรื่องราวตรงส่วนนี้ผมค่อนข้างเชื่อนะครับว่ามันน่าจะเป็นผลมาจากการทดลองในครั้งที่แล้วหรือไม่ก็เป็นผลมาจากความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุของตัวอัลเบโดนั่นเองครับหรือไม่นะอันนี้สุดท้ายแล้วก็อาจเป็นผลมาจากการที่เขานั้นนะครับได้พลังของดูลินดูดซับมาอยู่ในร่างกายนั่นเองมันก็อาจเป็นไปได้เช่นเดียวกันครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจากเรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมดนั้นเนี่ยมันก็เป็นเพียงการวิเคราะห์และตีความในฉบับของ Sketcho เพียงเท่านั้นนะครับเรื่องราวที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร เราก็คงต้องรอทาง Official อัปเดตเนื้อหาเข้ามาในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นั่นเองครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะและหากคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผิดพลาดตรงส่วนไหนหรือข้อมูลตรงไหนคลาดเคลื่อนไปก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ